สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำ Big Cleaning นะคะ Big Cleaning นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นี่นะคะก็มันมันเป็น
วันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไร
มันเป็นกิจวัตรที่เราจะต้องทำนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะยกนะถังขยะนะขึ้นรถนะคะไปทิ้งกัน อันนี้ใบยางก็กำลังถอยมาแล้วนะคะ เอฟ ซี
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาถุงมือมาใส่ละ
อ่ะ ไม่ใส่แล้ว <laughs> แค่ยกถัง
ไม่ได้เอาไว้
อ้าว นี่นะคะ
เอาเอาแบ่งให้มันเต็มนะ เอาเอาแบ่งให้มันเต็มเป็นเป็นอันนั้น เพราะมันสิบ่ทัน
เอากี่ใบคะ
มันมันสีมันสีล้นนะ
เดี๋ยวให้เจ้าของเขาเปิด เราเปิดไม่เป็น อันนั้นน่าจะเอาไปแบ่งเนาะ
มาเสียบกันได้
น่าจะเอาไปแบ่ง เพราะมันล้นเลย
จ้องจะเสียบนานแล้ว
เอาแบบมีลายหรือว่าไม่มีลาย
นี่ครับเราก็เตรียมตัวจะเอาขยะขึ้นรถ อันนั้นหรือเปล่า มันมีอยู่ครับยังไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
อยู่ข้างห้องน้ำนั่นนะ อยู่ข้างห้องน้ำนั่นนะ
ข้างห้องน้ำ
ครับ
นี่ก็เป็นนะคะ กิจกรรมนะคะ ร่วมกันนะคะ เอฟ ซี นะ เก็บขยะนะคะ ตอนนี้ขวดก็ยังไม่เยอะนะคะ ขวดยังไม่เยอะ เดี๋ยวค่อยเก็บขวด ตอนนี้ขยะนะ
อันนี้ยังใส่อันนั้นนะใส่ อันอันตัวนั้นมีแม่นเด้อตัวนั้นเด้อ ตัวนั้นมีแม่น เอาไปบ้านเสื้อภาษา
ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี
โอเคครับแล้วก็เอาขยะ ครับขึ้นรถ คันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางโน้นดูด้วย
ยังยังครับ
อ้าวของพวงมาลัยเลยเหรอคะ
มอบตังค์
เนี่ยค่ะลุงจิมก็มอบค่าน้ำมันให้กับไทยบ้านนอกนะคะ
ครับค่าน้ำมันครับ
ร่วมด้วย
ถึงมัน
หนึ่งร้อยบาท
ช่วยกันนะคะ
น้อย
ครับ
ก็แบ่งปัน
ครับผมก็ไปก็เติมน้ำมันเลยครับ
ขอบคุณครับ
ก็ระยะทางก็ไปกลับก็ประมาณ ประมาณเกือบยี่สิบโล
อืม
ก็ขอบคุณทุกท่าน
เอาไปทั้งทางเลยบ่เนี่ย
ก็ทุกครั้งเพิ่นก็จะอันนี้
โอ้ยี่สิบโลต้องให้เพิ่มแล้ว
โอ้เกือบยี่สิบแล้วให้เพิ่มอีกยี่สิบบาท
ต้องจัดหนักแล้ว
ไปอีกยี่สิบ
<laughs> เอาก็เห็นจับแบงค์ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบ
โอ้
ลุง
คร
ยัเนาะ
บขอบคุณครับก็เป็นน้ำจิตน้ำใจครับ
ให้ทิปนะคะ
ก็จะเติมร้อยยี่สิบครับ ผมก็จะเติมสมทบของ
<laughs> เอาเธอ
โอ
ผมอยู่
มาทีละนิดทีละ
เอาให้ไปเรื่อยๆครับ
้ย
เอาให้หมดเลย
เอาเอาอีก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 
ว่าอันนี้ไปซื้อข้าว
ขอบคุณ เอาไว้ซื้อข้าวกินดีกว่า
โอ้
ซื้อไปให้เพื่อนเลยแหละกิน
โอ
อืม
ครับ ก้ล่องละเท่าไหร่ห้าสิบบ่
นี่นะคะ ค่ะอันนี้ก็
ห้าสามสิบ
ไหน
ลุงจิมนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ห้า
เอฟ ซี
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
ก็น้ำมัน
คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
อยู่แต่ส้นพุ่นนะ
นี่ค่ะ